ค่ะ ก็ตอนเรียนปริญญาตรีนุชเรียน Industrial Design มาจากที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ จริงๆ ตั้งแต่ตอนเรียนเนี่ยก็ชอบเฟอร์นิเจอร์มาได้สักพักหนึ่งละ แล้วพอจบมาก็ทำงานอยู่ สอง ปี ก็โปรเจกต์ที่ทำเนี่ยเขาให้ทำอะไรส่วนใหญ่จะวิ่งไปทางเฟอร์นิเจอร์หมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าเออเราคงชอบเฟอร์นิเจอร์สนใจเฟอร์นิเจอร์จริงๆนะ บวกกับทำงานไป สอง ปีก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเราอยากจะเรียนรู้เพิ่มอะค่ะ รู้สึกว่า เราอยากที่จะ มีสตูดิโอเป็นของตัวเอง อยากที่จะไปเจอโลก ก็เลยตัดสินใจสมัครไปเรียนต่อ แต่จริงๆ ตอนนั้นที่สมัครไปสมัคร พวก ไอ ดี ไป แล้วก็สมัคร ภาควิชา Woodworking Furniture Design ของที่ Rochester Institute ไป ซึ่งเป็นโรงเรียนที่นุชจบมา ทีนี้โรงเรียนอื่นเนี่ยไม่รับ แล้วก็ Rochester เนี่ยติดต่อมาที่แรก พอดีศึกษาไปเรื่อยๆ ก็เลยเจอว่า เอ้ย โรงเรียนนี้ต่างจากโรงเรียนอื่นตรงที่ว่า เขาสอนเฟอร์นิเจอร์เน้นงานไม้เป็นหลัก แล้วเขาสอนเป็น traditional woodworking ก็เลยตัดสินใจไป เพราะรู้สึกว่า มันดูเป็นอะไรที่น่าลองเสี่ยงดูค่ะ ก็เลยไป คือจริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะ มาจับพลัดจับผลูทำงานไม้ แต่คือเหมือนพอไปแล้วกลายเป็นว่า เออ มันเป็นเส้นทางที่จริง ๆ แล้วเรากำลังตามหามานาน โปรเจกต์แรกๆที่นุชทำคือเป็นโรงงานเหล็กที่เขาทำ laser cut กระตัด แต่เขาเป็นผู้ประกอบการแล้วเขาอยากมีแบรนด์ ทีนี้ในทีมก็ช่วยกันสร้างแบรนด์กับออกแบบ product ให้เขา คนอื่นเขาอาจจะออกแบบของที่ มันเป็นของใช้ทั่วไปเป็นพวก household object แต่นุชเนี่ยทำอะไรออกมามันพุ่งไปทางเฟอร์นิเจอร์หมดเลย ด้วยความที่เราเองก็ชอบด้วยเราก็เลยพยายาม push ไปทางนั้น จริงๆ ตอนแรกเนี่ยคณะเขาเนี่ยเป็นไม้อย่างเดียวด้วยซ้ำแต่เขาค่อยๆมาเริ่ม add เฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ มาทีหลังคือคณะนุชที่ที่นุชไปเรียนที่อเมริกาเนี่ยเป็นคณะที่เก่าอันดับแบบหนึ่งในห้าของอเมริกาเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นแค่ไม่กี่ที่เองในอเมริกาที่ยังสอนเทคนิคแบบพวกตัดเดือยด้วยมืออะไรอย่างนี้อยู่ในขณะที่คณะอื่นเขาจะพยายามแบบว่า เก็บๆไปแล้วไม่ค่อยสอนพวกนี้เท่าไหร่เพราะเขามองว่ามันใช้เวลานานแต่ของนุชนี่คือสอนแบบเป็น traditional woodworking เลยอะค่ะ แตกต่างเยอะค่ะ คือตอนคือตอนนี้ถ้าจะให้พูดเนี่ยนุชก็ยังไม่ค่อยอยากเรียกตัวเองว่าเป็น furniture maker เต็มปากด้วย เพราะว่านุชมองว่าตัวที่ influence นุชเนี่ยตัวที่ให้อิทธิพลในการทำงานเนี่ยมันเป็น material มากกว่า คนอเมริกาเองเนี่ยนุชคิดว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกงานฝีมือเนี่ยเขาจะมีเยอะกว่าคนไทย เพราะว่าพวกเพื่อนนุชที่เข้ามาเรียนบางคนอายุ สิบเก้า แต่เขาเคยไป train แบบกับ cabinet maker มาก่อน อย่างเช่นไปทำงานในโรงงานสร้างพวกทำ cabinet อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพวกนี้เขาจะมีวิชา ceramic woodworking ตั้งแต่ high school ทีนี้ เหมือนกับว่าพื้นฐานเขาก็ไม่ต้องปูให้เยอะ แต่เราไปเราก็มีไม่เยอะมาก มันก็ต้องขวนขวายเองหรือเรียนจากเพื่อน คือเข้าไปครั้งแรกเนี่ยที่สอนเนี่ยเขาเขาสอนก่อนเลยว่าจะเลือกซื้อเครื่องมือทำงานไม้ยังไง คือโรงเรียนที่นุชไปเรียนเนี่ยมันเป็นคือดีกรีที่นุชได้มันเป็น Master of Fine Art ฉะนั้นมันจะไม่เหมือนดีไซน์ละ คือเหมือนกับ อิสรภาพในในการที่จะ propose ไปว่าเราต้องการทำอะไรเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องตอบโจทย์ว่าลูกค้าคือใคร แต่บางทีเขาจะพยายามบิวให้เรารู้สึกว่าอะไรที่อยู่ข้างในเราเนี่ยความรู้สึกหรือว่าความผูกพันของเราที่มีต่องานให้เอาออกมาใช้ให้หมด หรือบางที connection ของเรากับสิ่งที่เราสนใจคืออะไร แล้วก็อาจารย์เขาก็เลยมาคุยด้วย คือเรียนปริญญาโทที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีการแบบพูดคุยกันเยอะ challenge ว่าความคิดเราเป็นยังไง เขาก็บอกว่าแบบเอองานน่าสนใจมาก ออกมาแนวนี้เยอะ แต่เขาอยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไร ก็คือเขาให้เรากลับไปตั้งคำถามให้ตัวเอง ทีนี้พอเราบางทีคนเราทำแต่งานเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะไม่เห็นในสิ่งที่คนอื่นเห็น เพราะมันอยู่ใกล้เรามาก แล้วก็นุชก็เลยไปสังเกตว่าจริงๆแล้วนุชเนี่ยเป็นคนที่เวลาทำอะไรเดินทางไปไหนหรือใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนุชจะชอบเก็บรายละเอียดเล็กน้อยจากสิ่งที่เห็น อย่างเช่นบางทีเดินเดินไปเห็นตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จอย่างเงี้ยมันก็จะมีโครงสร้างแล้วอ๋อตีตารางเป็น grid เป็นห้องนะแต่พอมันยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยมันก็จะมีแบบบางห้องมันยังไม่ได้ฉาบปูนด้านนี้มันก็แบบว่านุชก็จะเริ่มดูแล้วเหมือนมันซึมเข้ามาเองแล้วบางทีพอเราเริ่มคิดงานปุ๊บภาพพวกนี้มันก็ขึ้นมาแต่ทีนี้ในหัวเนี่ยที่ที่นุชคือมันมีภาพในหัวที่ว่าเออมันน่าสนใจดีถ้าเราถอด structure ตรงนี้ล่ะทำให้มันเล็กลงมีสักสิบอันแล้วต่อลักษณะแบบนี้ล่ะถ้าต่อแบบนี้ล่ะมันก็เลยกลายเป็นความช่างสังเกตบวกกับความขี้สงสัยและความอยากลองถึงได้เป็นงานในลักษณะนี้มา ความคิดในหัวแบบนี้ ไหนเราลองตัดไม้เป็นแบบนี้ซิแล้วเราลองทำดูซิว่าได้ออกมาเป็นยังไงในระหว่างที่ทำอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นอ๋อตัดแบบนี้ได้อย่างนี้นะไหนลองตัดให้มันสั้นลงดีไหม ตัดไม่สนุกแล้วลองเอาไป เอาไปสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆแล้วลองดัดไม้ดูดีกว่าคือเราทำไปด้วยคิดไปด้วยแล้วเราให้ตัวไม้เนี่ย บอกเราด้วยในระหว่างที่ทำเพราะว่าถ้าเราตัดเขาอย่างหนึ่งเขาก็จะออกมาอีกอย่าง